พ่อมีลูกค้าถามมาใน YouTube อะว่าลูกออกซ้ายออกขวาเนี่ย มีวิธีแก้เปล่า
วิธีแก้ใช่ไหมต้องหาสาเหตุของมันก่อนว่า ลูกออกซ้ายออกขวาเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร อันนี้สาเหตุเดี๋ยวจะไล่จากปลายเหตุไปหาต้นเหตุให้นะ ปลายเหตุมัน หนึ่งยางซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน อันนี้คือปลายเหตุเรื่องแรก เช็คว่ายางสองข้างเนี่ยตัดเท่ากันหรือเปล่า ตอนแบ่งยางแบ่งเท่ากันหรือเปล่า อันนี้คือปลายเหตุ normal ที่สุดแล้ว ส่วน ลึกลงมาอีกปลายเหตุลำดับที่สองถ้ามันเป็นแบบมี roller ให้เช็คว่า roller สองข้างเนี่ยมันหมุนเท่ากันหรือเปล่า ข้างหนึ่งลูกปืนตายหรือเปล่า หรือว่ามันหนืดแล้วฟรีข้างเดียว แล้วก็ถ้าถ้าไม่ใช่ระบบ roller หลังจากนั้นก็ถัดลึกเข้าไปอีก สาเหตุที่สาม ใบปีก ปีกมีการแบ่งระยะซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า ถ้าแบ่งซ้ายขวาเท่ากัน ไปเช็คอีกทีว่าได้ฉากหรือเปล่า วิธีการเช็คฉากของของปีกอะถ้ามีตลับเมตรเช็คง่ายๆเลยนะ ให้เอาตลับเมตรดึงที่ปลายปีกไปหาปลายรางว่าสองข้างมันเท่ากันหรือเปล่า ก็คืออันแรกวัดว่าปีกแบ่งกึ่งกลางหรือเปล่าเนี่ยก็คือ วัดจากรางเนี่ยมาหาปลายปีกที่โคนโคนส่วนที่มันใส่น็อตไว้อะ ถ้าสองข้างมันเท่ากัน ก็แสดงว่าแบ่งปีกเท่ากัน หรือจริงๆอะปีกอะเขามีการกัดงานดูที่บ่าก็ดูด้วยตาเปล่าก็ดูออก เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องที่แบ่งไม่เท่ากันโอกาสจะน้อยส่วนมากจะไม่ได้ฉาก ส่วนการเช็คฉากเนี่ย วิธีง่ายที่สุดคือเอาตลับเมตรวัดจากปลายไปหาปีก ทั้งสองปลายทั้งสองฝั่ง ถ้าฝั่งไหนมันยาวกว่าแสดงว่าปีกฝั่งนั้นนะมันกดมันไม่ได้ฉากมันต่ำกว่า มันก็เลยทำให้ระยะขึงยางของฝั่งไม่เท่ากัน ถ้าไอ้ฝั่งไหนที่มันต่ำกว่าเนี่ย มันก็ดึงยางตึงน้อยกว่าไอ้ฝั่งที่ปีกมันเชิดขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเป็นสาเหตุ ที่สามแล้วก็ สาเหตุถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวลูกดอก ลูกดอกจริงๆมันเป็นลูกเป็นเหตุปลายเหตุอันอันแรกสุดมากกว่าจริงๆลืมไปตกไปก็เป็นเรื่องลูกดอก ลูกดอกมันคดหรือเปล่า มีแค่เนี้ยสาเหตุที่ลูกกิน ส่วนเรื่องอื่นไม่เกี่ยวไกไม่มีผล ไกมันแค่จ่ายลูก รางถ้าคดเนี่ยยังไงมันก็มองเห็นว่าลูกมันเข้าไม่ได้ ก็จะส่วนมากปัญหาเนี่ยมันจะอยู่แค่ ตัวลูกดอก ตัวยาง ตัวปีกเนี่ยเป็นหลัก สามอย่างให้เช็คว่าตัวไหนเป็นปัญหา
โอเค อันนี้ก็กำลังเคลียร์
งานแกะ checker
checker อันนี้เป็นของ
อันนี้เป็นของพี่ที่จังหวัดอุบล
ซูเปอร์
เป็นงาน
โรเลอร์กระโจมสั้นนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นกระโจมสั้น อันนี้เห็นเห็นอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่ปืนลูกกรดนะเป็นปืนยิงปลาเดี๋ยวจะเห็นแค่นี้เดี๋ยวก็ต้องว่าเป็นปืนปลา นี่เลยของเขา อันนี้ก็จะเป็นแกะ checker ทั้งลำกำลังแกะอยู่
ก็มีคลิปใน YouTube นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากดูความแรงของปืนลำนี้นะคะ
ก็อย่าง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 งามเลยแหละลำลำเป็นงาน
แรงจริงๆค่ะ สวยด้วยแล้วก็ ความแรงนี้ไม่ต้องพูดถึง
มินิมินิครับลำเล็กๆลำนี้นะโจทย์ก็คือขอแรงๆแต่ว่าสั้นๆ ใส่หน้ารถ
พกพาง่าย สะดวก
ก็ดูมากเลย ก็เดี๋ยวเก็บงานวันนี้น่าจะเสร็จแล้วน่าจะเดี๋ยว เดี๋ยวสั่งสุดท้ายแล้วแข่งสุดท้าย
ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะคะ Ap_Shop ค่ะ